ฉันจะเพิ่มระดับของเกม มีแค่คนโง่ที่ตามฉันมา ที่จะเห็นภาพของฉากต่อไป
ไสหัวไปไอ้คนนอก พี่น้องเขาทะเลาะกันอยู่นะเว้ย
แต่ว่ารินก็อ่านทางออกแล้วเข้าไปตามต่อทัน
ถ้านายยังทำตัวเป็นน้องชายของฉันแบบนี้อยู่ นายก็ไม่มีทางก้าวข้ามฉันได้ ไปเลย
และฆ่าทิ้ง
จะอะไรก็เปล่าประโยชน์
อย่ามั่นให้มันมาก หมุนไปซะตะลุง จุดศูนย์ถ่วง Full Blast อย่ามาจำกัดศักยภาพฉันนะ เลิกตามตื้อฉันได้แล้ว เมดอิซากิ ทำลาย
เลิกเอาค่านิยมที่พวกแกสักแต่จะพูด มายัดเยียดชีวิตฉันได้แล้ว เพราะฉัน
ฉันก็คือ ตัวฉัน ฉันคืออีโกอิส อิโตชิรินเว้ย
อะไรของนายเนี่ย ยังจะทำหน้าแบบนั้นอยู่อีกงั้นเหรอ
ลุยเลย